สวัสดีค่ะ วันนี้เชียงใหม่เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวกันแล้วนะคะ อากาศเย็นสบาย ชวนเพื่อนๆแว้นมอไซค์ไปแอ่วดูโคมไฟยี่เป็งที่ข่วงประตูท่าแพกันซะหน่อยดีกว่านะคะ ประเพณีเดือนยี่เป็งเชียงใหม่ 2564 เริ่มตั้งแต่วันที่ 5 พฤศจิกายน จัดจุดแสดงแสงสินประทีปเบิกฟ้าทั่วทั้งเมืองเชียงใหม่ 13 จุด วันที่ 19 เปิดงานประเพณียี่เป็งเชียงใหม่ ประกวดกระทงใหญ่ ตั้งรถกระทงใหญ่ 7 แห่ง 21 ขบวน แอบกระซิบว่าปีนี้แม้สถานการณ์โควิดยังไม่คลี่คลาย แต่ก็จัดให้มีการประกวดเทพีและเทพบุตรยี่เป็ง ภายใต้มาตรการชีวิตวิถีใหม่กันด้วยนะ ว่าน่าเสียดายจังเลย หากไม่นัดลูกค้าทำความสะอาดห้องในวันนั้น เราก็คงมีเวลาได้ไปแต่งหน้าทำผม ร่วมประกวดเทพียี่เป็งกับเขาด้วยแล้วสิ น่าเสียดายจริงๆเลย ยังค่ะ ยังไม่หมด ยังมีกิจกรรมลอยกระทงสายล้านนายี่เป็ง ณ ท่าน้ำแม่ปิงหน้าเทศบาลเชียงใหม่ หรือที่คนเชียงใหม่รู้จักกันดีคือท่าน้ำเจดีย์ปู่เปียงนั่นเองเจ้า ปิดท้ายวันที่ 20 มีประกวดหนูน้อยยี่เป็ง ใครว่างก็ใส่แมสไปช่วยกันเชียร์เด็กๆกันด้วยนะคะ เชียงใหม่มหานครแห่งความสุข สุขขนาดไหน มาค่ะ ตามมาดูกันนะคะ ยังไม่หมดค่ะ แถมความสนุกให้ด้วยเลยละกันนะคะ วันนี้ม่วนขนาด 19-20 อย่าลืมใส่แมส เว้นระยะห่าง มาแอ่วประเพณียี่เป็งเจียงใหม่กันนักๆเลยนะเจ้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีเจ้า